เอาไว้พามาชมอีแตนครับผม แตนซิ่งครับ สีจี๊ดจ๊าด เป็นเครื่องยันม่าเจ้าพลังนะครับ คันนี้ เป็นเจ้าพลัง สีม่วงแก้วครับคันนี้ สีเงาๆนะครับ เพราะว่า ทำใหม่ครับ อันนี้มีเกียร์สโลว์นะครับ เป็น เกียร์โฟวิน เกียร์โฟวินครับ เป็นสโลว์ปลายเกียร์ หลังแหนบ2ชั้นครับ เป็นเหล็กทั้งคันครับผม พื้นเหล็ก คอกสูงดีนะครับ ก็ มีไม้แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับ นอกนั้นจะเป็นเหล็กหมดเลยครับ พื้นก็เป็นเหล็กครับ เหล็กทั้งคัน แหนบ2ชั้นเบรกน้ำมันครับ เกียร์สโลว์ เกียร์โฟวินครับ ก็ พร้อมใช้งานครับผม 60,000 นิดๆครับผม อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0860573965 ครับ รับแลกเทิร์นครับ แล้วก็มีบริการ ขนส่งครับ นี่เป็นสไตล์ม่วงแก้วนะครับ เบิกกระจกใหม่คู่หนึ่งครับ ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับผม